ช่วงนี้บ้านสวยทุกคนในบ้านเรียกร้องให้รีวิวบ้านตัวเองจ้า เราได้ชื่อมาเล่นๆกันว่า บ้านสวนปลูกกินเล่นการ์เด้นค่ะ ปลูกกินเล่นก็เหมือนปลูกกินไว้เล่นๆอ่ะเนาะ จริงเขาก็ตั้งใจปลูกตั้งใจทำให้มันดีกันนั่นแหละค่ะ ปลูกก็คือปลูกสารพัดอย่างเลยจ้า ต้นไม้จ้า ผักผลไม้เต็มสวนค่ะ ก็นี่เลยจ้า มีทั้งกาแฟผลไม้ ชาเขียวชาเย็นและยังของกินอีกหลากหลายที่ได้จากในสวนจ้ะ ส่วนเล่นก็คือ activity เล่นของเด็กๆเราเองจ้า สนามเด็กเล่นหรือว่าจะเล่นในสวนเล่นรอบบ้าน เป็นที่มาของปลูกกินเล่นในการ์เด้นของเราเองจ้า นี่กับมุมพิเศษร้านกาแฟนะคะ ใครว่างแวะมานั่งเล่นนั่งจิบกาแฟชาเย็นชาเขียวกันได้จ้ะ นี่บิโกเนียที่เราชอบค่ะ แล้วก็เลี้ยงสารพัดเฟิร์นและไม้ใบที่ชอบเหมือนกันจ้ะ นี่รอบๆร้านนะจ๊ะเดินไปจ้ะ แต่มีร้านกาแฟบ้านก็คึกครื้นค่ะ ให้เพื่อนใหม่ทั้งรุ่นวัยเกษียณทั้งรุ่นวัยเด็กรุ่นวัยกลางคนจ้า เดินชมกันต่อจ้ะหนึ่งความตั้งใจก็คือเปิดมุมห้องสมุดให้เด็กๆเล่นค่ะ จากจะเลี้ยงลูกตัวเองแล้วเพื่อนมาเพิ่มด้วยค่ะ ตอนนี้เริ่มมีเพื่อนใหม่ 4-5 คนแล้วค่ะ อ่านหนังสือมาเล่นด้วยกันกันเยอะๆนะคะ เอาเดินกันต่อไปค่ะ อันนี้บ้านตาทวดนะคะอายุบ้านก็เกือบ 70 ปีแล้วจ้า ความเขียวชอุ่มของฤดูนี้มันดีจริงๆ กังหันตาตาค่ะ ตาตาทำเอง ประกอบเอง ฉาบเอง ก่อเองเลยอิฐอันนี้ แล้วก็เป็นบ่อแช่น้ำของเด็กๆไปในตัวค่ะ บ้านสวยด้วยได้เล่นด้วย อ้าว ชื่นชมรหัสตาตาค่ะ ซุ้มสีชมพูประจำบ้านค่ะ พวงชมพูนะคะ บานสะพรั่ง เอาเดินกันต่อค่ะ ถัดมาเป็นศูนย์นมดัชมิลค่ะ ใครหิวนมแวะมาซื้อกันได้ นี่ซุ้มดอกไม้สีทองของคุณยายนะคะ มีที่นั่งเล่น นั่งเล่นหินเล่นดินได้ อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือสวนสับปะรดสียายต้อยจ้า เอาพาไปชมต้นสับปะรดสีคุณยายนะคะ โซนตรงกลางนี้ ตาตาเชื่อมสแลนเองด้วยจ้ะ คือสับปะรดสีม้าลายลูกรักของอีแม่เองจ้า เขาอยู่ได้ 3-4 เดือนเลยนะ อันนี้เป็นบิลเบอร์เกียค่ะ รูปทรงสวยแปลกตา นี่ก็จะเป็นแก๊งไฮบริดทั้งหลาย สีชมพูสดใส สีลาย สีส้ม ใครขี้เกียจรดน้ำต้นไม้แนะนำเลยจ้า 3-4 วันรดที ไม้ทนแดด ประหยัดเวลาในการดูแลได้เยอะมากๆค่ะ นี่กอใหญ่ อันนี้คุณยายเลี้ยงมาน่าจะ 4-5 ปีได้แล้วค่ะ สีสวยเลย โซนนี้เริ่มกลับมาสีแดงสวยแล้วค่ะ หลังจากไหม้ใบไหม้กันไปเมื่อเมษาที่ 40 องศานะคะ อันนี้ก็ขายนะจ๊ะ ทั้งหมดนี้ก็ขายจ้ะ ใครแวะมาเนี่ยซื้อได้เลยจ้า นี่โรงเรือนใหม่สับปะรดสีคุณยายค่ะ สวยงาม ถัดมานี่เรื่องเล่นไว้ใจเราค่ะ สนามเด็กเล่นของเด็กๆเองจ้า Play all day ไปเลย สร้างอุโมงค์แล้วก็ถมดินค่ะ อยู่ใต้ต้นก้ามปูนะคะ ร่มรื่น เราชอบต้นนี้มากเลย ไม่อยากให้ทุกคนตัด เก็บไปก่อน ตัดแต่งเอาไม่ให้มันใหญ่เกินไปค่ะ นี่คือบ้านสุขสมบูรณ์บ้านตากอากาศของตาออสกับยายกุ้งค่ะ ญาติๆหรือเพื่อนๆมานะคะ ก็จะมานอนบ้านหลังนี้กันค่ะ ครบครัน นี่เล้าไก่ไข่มินิมอลของเรา ใกล้จะกลายเป็นมินิมาร์ทเข้าไปทุกวันแล้วค่ะ มินิมาร์ท เล้าไก่แจ้จ้าเด็กๆเข้าไปวิ่งเล่นได้เลย โดยเฉพาะคนสวยชอบเข้าไปวิ่งไล่ไก่นะจ๊ะ นี่ไก่แจ้เดินกันเพลินค่ะ ว่างๆเราก็จะเปิดกรงให้เขาออกมาเดินเล่นนอกบ้านจ้ะ นี่ทางเดินไประเบียงดวงดาวค่ะ ระเบียงนี้ก็น่าจะ 10 ปีได้แล้วค่ะ เป็นโปรเจกต์ของยายแอลนะคะ ไว้ชมสวน เมื่อก่อนมีบางปีเราปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ตรงนี้ด้วย ตอนนี้กลายเป็นบ่อบัวแล้วค่ะ ชื่นชมบัวกันไปจ้ะ ดูท้องฟ้าดูนกดูไม้ดูกระรอกไปจ้ะ ตอนนี้กระรอกเริ่มเยอะชักจะเริ่มกลายเป็นวัชพืชแล้วค่ะ เพราะว่ากินของในสวนเยอะเกินไป มาต่อกันที่สวน มุมสวนผักเจ้าประจำนะคะ และนี่คือต้นเชอรี่หวานค่ะ ของโปรดเด็กชายพุทธนะคะ อ้าวไปต่อค่ะ ปลูกมะละกอปลูกดอกไม้อ้าวประดับกันไป และนี่คือมุมสวนผักออร์แกนิกค่ะ ปลูกวนไปสลับไปนะคะ ข้าวโพดผักฟักทองแตงกวามะเขือเทศแล้วแต่อยากจะกินอะไรก็ปลูกอันนั้นค่ะ มีกุหลาบดอกมุ้งดอกไม้บ้านยายจิ๋มด้วยจ้า เอามะละกอกำลังงามเลยจ้ะ อันนี้คือศาลาใหม่จ้า ศาลาชมจันทร์จ้ะ ในอนาคตเอาไว้ชมจันทร์กันนะจ๊ะ นี่ อันนี้มีกังหันมาบำบัดน้ำแล้วค่ะ บ่อไม่น้ำเสียอีกต่อไปแล้ว ใช้โซลาร์เซลล์จ้ะ หาปลาคาร์ฟมาเลี้ยงเนี่ย อ้าว เดินกันเข้าไป และมุมโปรดที่เราชอบมากๆ ตอนเช้าที่เราชอบเดินเข้าไปในนี้ที่สุดเลยนะ คนก็จะใช้เป็นที่ออกกำลังกายเดินเล่น เด็กๆก็ปั่นจักรยานจ้ะ นี่เอาบ่อ คือบ่อปลาบึกของตาทวดนั่นเองค่ะ น่าจะ 10 ปีได้แล้วนะ ปลาบึกเนี่ย กับต้นยางสุดสูง ต้นยางก็คงจะต้องอายุมากกว่าเราละค่ะ 40 ปีอัพแน่นอน นี่คือลู่ออกกำลังกายกลางสวนของเราค่ะ เดินไปเลยจ้ะ รอบ 10 รอบ 20 รอบเดินกันไปเลยจ้ะ ความเขียวชอุ่มรอบบึงบัวนะคะ เอาจริงๆเราชอบจอกแหนสีเขียวนี้มากเลย มันดูแล้วสบายตาสบายใจ ขอส่งท้ายกันไปด้วยความเขียวเลยค่ะ ยกให้เป็นมุมกรีนกรีนของบ้านเลย ทั้งไหนจะต้นยางใหญ่ยางนาที่แบบมันใหญ่มาก คือดูทีไรเข้ามาทีไรรู้สึกว่าธรรมชาติเนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงๆนะ ข้ามไปนี้เป็นคลองธรรมชาติค่ะ ตัดผ่านที่เราเลย พานี้เด็กๆชอบมาก เพราะว่าได้ขึ้นเนินลงเนิน คิดดูถ้ามานั่งยืนดูสีเขียวๆ โห สบายใจขนาดไหน จะถือหนังสือถือเปลเข้ามานอนก็ไม่ว่ากันจ้ะ มารับออกซิเจนกันได้เลย เห็นดอกข่าทีไรเรานึกถึงยายทวด เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเราชอบเล่นแถวแปลงข่ายาย อ้าว ล่ำลาการรีวิวบ้านสวนไปด้วยมุมธรรมชาติเขียวๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ